ถือมายังเอกหนูบอกเอากระล่อนเอาไว้นี้แล้วก็เอาอันหน้าตัดเอามานี่ป่ะสิเอากระล่อนน้ำมันหิวไปพูดแล้วก็
หิวกลับมาอีก
หิว หิวกลับมาทั้งกระล่อนทั้งเครื่องตัดหญ้าบัดนี้เออเนาะ
ว่ามันบ่ขาดเนาะ
ก็ท่าเนาะ
มันเบาเลยเวลาย่างเนาะ
เออครั้งแรกหิวแต่ถังน้ำมันไปก่อน
บัดมาก็ได้ถือมาพร้อมกัน
เออบัดมาปุ๊บ <laughs> ถังน้ำมันแล้วก็เครื่องตัดหญ้ามาด้วยกันแทนที่จะเอาเครื่องไปเอาแค่เครื่องตัดหญ้ามาเนาะเอาหิ้วน้ำมันไปด้วยเออเนาะ เออเข้าใจผู้เฒ่าอยู่มันก็เหลือหลายอยู่นะ
ตัดได้อีกอยู่หั่นน่ะแล้วซื่อล่ะ
ปาตังบักลายเติมอีกแล้วว่าสันเอาจอบไปเติมน้ำมันน้ำมันค่อยเบิดสองกะล่อนแล้วบาทนี่
ใช้ยังหลายตัวอันนี้บ่หลาย
เออมามาหนูจะเติมให้ดอก
ตัดแค่ข้าวเดียวก็เบิดแล้วหัน
มามาหนูจะเติมให้ดอกบาท
<laughs>
เติมผู้ละจวดว่าสัน เทลงพื้นเบิด
มันบ่ได้ยังหน่อยเด้มันยังบักหลายเด้
เอออย่าเล่า
เออละหมักวันเบิดตันแล้วดอก
เรามั่นใจ
เราหมักเราหมักเต็มถัง
จะให้มันหมดบ่ บ่ตัดให้มันหมดเคาะเลยบ่
เออเรา
ได้ได้ตัดมันเคาะหมดก็ได้
เรา มามามาใส่ไอ้พ่อเทใส่ เรามา ให้เต็มถังเอามา
เนี่ยคือพญาศักดิ์เลยเนาะเติมน้ำมันก็บ่เป็น
ได้เป็นทางไหนก็ต้องเก็บมันเติมได้เท่าละน้อยละน้อยนี่
เออบอก
โอ้ย
เติม
เติมได้หลายใครบ่
เอาเติม
พอแล้วไอ้
อันนี้พอหันมันทำนั้นแล้วฮะ ถ้าเขาเดี๋ยวมันก็เบิด
เออ
อืมบ่เบิดดอกตัดได้โดนเติบ
แล้วฮะ
สลับหนูเราตัดได้หมดมือแต่หนูตัดสิบนาทีไปเลย
โดนบ่ ชั่วโมงนึงได้ชั่วโมงนึงนี่
เออชั่วโมงนึงนะ
เว้นอย่างหลายชั่วโมงนึง
เอาตัดตัดตัดค่ะ
ตัดแบบนี้จะได้มักตัด
ตัดเบิ้งเถอะบุตัดเสือกับตัดเบิ้ง
เออจัดปะ
มันนี่สิบอกเรื่องนั้นน่ะ เรื่องนั้นเอาใส่ๆอ่ะนะ
อะไรใส่ไส้
ใส่ยาว
โอ้อยากบอกแนวใส่ไส้ อ๋อ คำคูณเมื่อกี้ปะ อยากบอก อยากบอกแนวใส่ไส้ ให้ใส่มองใด แนวคำคูณ ยังไงเขาใช้ยังไงอันนี้ พวนนะ
มีเงินไปเท่าอีกสองสามใบ
มีเงินอยู่เหรอ
หอยไว้ มันสิมีเสื้อ นี่เฮ้ยเพราะมันคุยไปได้
บ่
เสื้อหอย
ยายเอาแต่เงินกับพ่อหรือมั้ง
บ่ได้หอยไว้อยู่หน้าบ้าน
เงินเอาไว้นี่แหละ
เจ้ายังก็ไว้เห็นเนาะมาดูดเงินไหนมันที
อ่ะ
เป็นพวกเขาเรียกว่าอย่างเนาะ แนวดีๆนะ หอยอยู่ใส่นอนี่นี่หน้าบ้านนั่นบ่นี่
เหรอ อ๋อมันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะหนูเผาทิ้งแล้วไหม
โอ้เฮ็ดไปตัวอีก
เอาหนูมาจับเนาะ
บ่รู้ผู้ใดซื้อมาไปซื้อมาบ่
ซื้อมาเองแล้วก็ทิ้งเอง
โอ้ย
ก็จ๋า
เงินกับไทยเอง
เงินใส่เอง
ไทยเองก็หอยไว้หน้าบ้านเขาบอกของหอยหน้าบ้าน
เก้าสิบเก้า เงินน่ะ
อืม
แล้วก็ <laughs> มีการไปเผาเผาทิ้งด้วยอันหนึ่ง
ทำไปทั่ว
โอเคเนาะก็นึกว่าแนวดักป่าเนาะ
เออนี่พอดีนี่หามันหักเธอมีบันไดหรอกก็กลายขึ้นผูกเชือกแล้วหอยไว้ประมาณ
อืมได้ได้ได้ กลับไปห้อยต่อนะคะ บูเรื่องมูเล่ายังลึกชิมประสัน มาเฮา พักยก หลายยกเหลือเกิน
รุ่นร่องมันนาน
โอ้ยหามีดก็บ่เห็นเว้ยนี่บ่อยู่นี่บ่
เออ
โอ้ยหายตะเป็ดหายอีกแล้วอาการหนักเนาะข่อยเนาะ
แม่นนักเนี่ย
อาการหนักว่าซั่น ว่าแต่ตะหนูหนักบ่แม่นตัวนี้
ใจลอยป่ะเนี่ย
ใจลอยแล้วเฮ้ย
ใจลอยคอยเธอ
ไปฟันฟัน
รอเธอกลับมา
เราไปได้เด้ว่าซั่นนี่ มามาขยันขันแข็ง
เพื่อประธานเป็นมันแล้ว ทางแล้วเรากันสิบเรนตัดตัดอยู่พุ่น
ก็เห็นใกล้จะมีดหนูนะ มีดหนูละบ้าน
เมนูบ่เนี่ย
ป๊าดมีดเจ้าของก็จำไม่ได้
แต่มันก็คม บอกว่าก็ว่ามีดหนูของอายมัน
อ้าว
มันมักตรงนี้บ่เออมักตรงนี้ว่าตรงนี้ใส่ตรงนี้ก็ได้เนาะคมเพิ่นน่ะ
ปาดลงมีดลงผาแล้วบ้านนะ
บ่แม่นโลก็ฮู้อยู่ว่าเป็นของเจ้าของเพื่อว่าบ่คมก็สิลองเบิ่งนะ
ป้า ตัดผิดแล้วมันหลายแฮะ เนี่ยพายุลงนี่ เสียงอืด อ๋อไปทำบ้านพ่อนะ มีดข่อยหายไปใส่บุนี่ ไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันเยอะนะคะ อ้าย ป้าโถ ลึกมาก เออ อย่าเข้าใกล้หลายเด้อเครื่องจักรทำงาน ฝั่งโน้นด้วยนะ น่าจะพ่อมือแล้วเนี่ยพ่อ ได้บ่ได้บ่ไอ้ซอยไหม โอ้ยหุ่นพ่อข่อยก็สิพังละ พังเลยบ่พังเลยเฮือนก็ได้ แปลนมาเป็นยังดอก แมน ก็มีส่วนนะ
มันเดี๋ยวจะต้องม่วงออกก็หลบพวกเพื่อน
เออนั่นแหละ
สายไฟกับตรงตรงเอง
นี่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 ได้ของตัวเนี้ย นี่ก็ได้แล้ว
เพื่อเพื่ออะไรนั่นครับเอาเพื่อมันแปลงมัน ม่วงจะเป็นหมา
ใช่จะได้ค่ะ เอานั่นเลยเอา ว่ามันมันบาง ว่าคุณมันจะมาแบบ ไปที่หน้าของเขา
ดูดูไปนู้นไงเนี่ย
ฮะ
ไปนู้นไง
โอ้ มันจะได้มันบัดนี้
ว่าแล้ว นี่ค่ะล่ะ ไม่เจอของเราไปไหนเราไม่ทราบมาดู หูลายได้แถวนี้ได้ไม่ได้เอาเด้อ อันนี้ขาดสะบั้นเลย โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ yes โอ้ทำอยู่ดีทุบอีกแล้ว <laughs> ต้องใช้วิธีงัด เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใบมัน
อืม
เย็น โอ้ยเนาะ ของดี
ของดีเบี้ยว
เดี๋ยว
มันบางมากนะมันมาแถมกับ
มาเครื่อง
กับกับเครื่องมันก็จังสิละ เราต้องไปซื้อเอง เอ
เอาเอาละ
แจ่มละ
พอละ
ใจลอย
จะร้อยไหม
ไปนะไปหาเขาเอ้ยอย่าให้เอิ้นซื้อเอิ้นซื้อเลยเป็นรอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจับหมาก่อนนะ มามามา
กูเรียกแต่เมื่อกู
มาเลยนะใจลอยมา
เบี้ยมัน
อืม นี
เบี้ยเบี้ย
่ใจลอยแล้วจับได้แล้วตัวแค่นี้ เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ็ดได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ็ดมึงมันบีบคอมันนี่มาเฮาอะไรหึ
เออ
มาเฮาอะไรเฮ็ดบัดอืม
เออ ได้ได้ได้
ไปว่าเป็นว่ามึงมัน
เออ
มาเฮาอะไรนะฮะ
มาข้าวขอลายเป็นยังไง
อืมเป็นอะไรบ่